การสื่อสารให้มีประสิทธิภาพ นั้นจะช่วยผู้ป่วยได้อย่างไร ลองคิดภาพ ถ้าหากผู้ป่วยได้รับข้อมูลที่ผิดพลาด การสื่อสาร การพูดคุยให้รู้เรื่อง โดยเฉพาะกับผู้ป่วย มีความสำคัญอย่างไร ทำไมเราต้องสื่อสารให้ผู้ป่วยเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการสื่อ ยกตัวอย่างเช่น การจ่ายยาแก้ปวด เราบอกว่าให้ผู้ป่วยรับประทาน หนึ่งเม็ด สามเวลาหลังอาหารทันที ลองนึกดูว่าคำว่าทันทีของแต่ละคน มันมีความหมายที่เหมือนกันไหมคะ บางคนอาจจะบอกว่าทันทีคือ หนึ่งนาที ทันทีคือภายใน ห้า นาที หรือบางคนบอกว่าทันทีของเขาคือภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังกินข้าว ก็คือทันทีของเขา เราก็ต้องมานั่งคิดว่าคำว่าทันทีในหลักการทางวิชาการ เราต้องการให้ผู้ป่วยรับประทานยาอย่างไร ในความหมายของเราก็คือการที่ทานข้าว แล้วก็รีบทานยาทันทีหลังจากทานข้าวเสร็จ ในความหมายทางวิชาการที่เราต้องการสื่อให้กับผู้ป่วยทราบ ก็คือเมื่อผู้ป่วยทานข้าวเสร็จแล้ว เขาจะต้องรับประทานยาทันที เพื่อป้องกันการระคายเคืองกระเพาะอาหารจากยาแก้ปวดที่รับประทานไป และต้องดื่มน้ำตามมากๆ แต่เวลาการจ่ายยา มีสักกี่คนที่จะพูดรายละเอียดเหล่านี้ให้ผู้ป่วยเข้าใจ เรามักจะจ่ายยาตามหน้าซองยา และผู้ป่วยจำนวนมากก็อาจจะกลับมาพร้อมกับอาการข้างเคียงจากยา และในบางกรณีอาจจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงที่รุนแรง เช่นกระเพาะอาหารทะลุเป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจะสื่อสารอย่างไรล่ะ หากเราเปลี่ยนการสื่อสารบอกวิธีการกินยา จากเพียงบอกแค่ว่าทานเม็ดสามเวลาหลังอาหารทันที แต่เราเพิ่มข้อมูลเข้าไปอีกว่า รับประทานหนึ่งเม็ดสามเวลาหลังอาหารทันที ทานข้าวเสร็จแล้วให้รีบทานยาเลย และดื่มน้ำตามมากๆ อย่างน้อยหนึ่งแก้วใหญ่ เป็นยังไงคะ ลองเปรียบเทียบการจ่ายยาแบบสองวิธีนี้ วิธีไหนที่จะทำให้ผู้ป่วยเข้าใจ และสามารถได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ป้องกันการเกิดอาการข้างเคียงได้มากกว่ากัน เห็นไหมคะว่า เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็มีความสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่เราใส่ใจเพียงเล็กน้อยกับการสื่อสารกับข้อมูลที่เราจะกับผู้ป่วย ก็สามารถช่วยผู้ป่วยให้รับประทานยาได้อย่างถูกต้องแล้ว หรือในบางกรณีเราบอกว่า ผู้ป่วยจะต้องกินยานั้นจนหมด เช่นในบางกรณีในเรื่องของ antibiotic เมื่อเราต้องการจ่ายยา antibiotic ให้กับผู้ป่วย เราบอกผู้ป่วยไปว่าผู้ป่วยจะต้องทานยาจนหมด แต่เราไม่ได้บอกความสำคัญว่าทำไมเราจะต้องทานยาจนหมดด้วย และมีสักกี่คนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมที่จะทานยาจนครบจำนวนวันตามที่เราระบุไว้ หากเราบอกข้อมูลเพิ่มเติมไปว่าให้ผู้ป่วยรับประทานยานี้จนหมด เพราะหากรับประทานไม่ครบคอร์สก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อดื้อยา ซึ่งเมื่อเกิดเชื้อดื้อยาแล้ว ก็อาจจะทำให้ในอนาคตการรักษาเป็นไปได้ยากลำบากมากขึ้น และผู้ป่วยจำเป็นที่จะต้องใช้ยาที่แรงขึ้น และมีราคามากขึ้น และมีข้อจำกัดในการใช้ยามากขึ้นเป็นต้น นอกจากนี้เชื้อดื้อยาที่เกิดขึ้นอาจจะแพร่ไปสู่คนต่างๆมากมาย และเกิดผลกระทบต่อชุมชนได้ อย่างนี้เป็นต้น การบอกข้อมูลไม่ครบถ้วน อาจจะทำให้คนที่รับประทานยา ไม่ได้เห็นความสำคัญของการรับประทานยาที่เพียงพอ เมื่ออาการดีขึ้นแล้ว ก็อาจจะหยุดยาทำให้ได้รับการรักษาที่ไม่มีประสิทธิภาพ เห็นหรือยังคะว่าการสื่อสารไม่ใช่แค่การให้ข้อมูล แต่เป็นการสื่อสารสองทาง ระหว่างผู้ให้สารกับผู้รับสาร ซึ่งทั้งผู้ให้สารและผู้รับสารต้องเข้าใจข้อมูลที่ตรงกัน การสื่อสารถึงจะเกิดประสิทธิภาพได้ หรือในบางกรณีในผู้ป่วยโรคเรื้อรัง อย่างเช่นผู้ป่วยโรคเบาหวาน เราบอกผู้ป่วยโรคเบาหวานว่า ต้องคุมน้ำตาลนะ ถ้าไม่คุมน้ำตาล โรคเบาหวานก็จะไม่ดี จะคุมไม่ได้ แล้วถ้าเราลองนึกดูว่าเราเป็นผู้ป่วยเอง เราได้ข้อมูลเพียงว่า ถ้าไม่คุมเบาหวาน น้ำตาลจะคุมไม่ได้ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงล่ะ เราอาจจะคิดอย่างนั้น แต่ถ้าเราบอกเหตุผลไป ถ้าน้ำตาลคุมไม่ได้ จะเกิดผลที่ตามมาคืออะไร จะทำให้เกิดโรคหัวใจ จะทำให้เกิดโรคไตวาย จะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งเหล่านี้เป็น complication หรือภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญ ที่จะทำให้ผู้ป่วยเกิดการเสียชีวิต หรือคุณภาพชีวิตที่ลดลง ผู้ป่วยจำนวนมากก็อาจจะให้ความร่วมมือในการสื่อสารที่มากขึ้น และมีความเข้าใจในตัวโรค ในการควบคุมโรคได้ดีขึ้นอีกด้วย เห็นหรือยังคะว่าการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ คุยให้รู้เรื่องจะช่วยอะไร